คือกระเบนหรือแมงดาทะเลยังไม่รู้นะครับ
แมงดาแมงดา
เพื่อนมงคลครับแมงดา
ทิม
กำลังจะจับครับ
นี่คือปูครับ
พี่กำลังจะจับ
คือจำไม่
น้องมนบอกว่ายุงเยอะจังเลยคืออุปาท
เจ็บหัวเลย
โอ้ยพี่ใส่ชุดประกาศมาเลย เป็นไรเป็น
เอาหามึงลงมาได้เลยเว้ย เฮ้ย
ไอ้ยา
ลงไปแล้วครับ นี่ครับลงแล้ว รอเห็นนะครับ ชัดๆครับมันอยู่นี่นี่เองครับ อันนี้ครับหอยครับหอย มีหอยใช่ไหม
หอยคว่ำครับไม่ใช่หอยหงายครับ
หอยคว่ำครับ แล้วก็มาแค่หอยแครงไปแล้วครับ โอ้ลุบโอ้ลุบไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ต่างไปแล้ว
ไปแล้วครับโทรศัพท์จะร่วงตกน้ำนะครับขี้เลยนะครับผม ไปแล้วครับไปแล้วครับลงน้ำไปแล้ว